อัปเดตความเคลื่อนไหวมีคนย่องกลับบ้านที่ออสเตรเลียก่อนเพื่อนด้วยนะคะ ในขณะที่สมาชิกคนอื่นๆ ต่างก็ทยอยออกเดินทางไปออสเตรเลียแล้วด้วยเหมือนกัน อัปเดตข่าวสารของสาวๆ blackpink กันต่อค่ะ เมื่อวานเนี่ยมีคนพบน้องลิซ่าเดินเล่นในห้าง คิว วี บี ในซิดนีย์ออสเตรเลีย แล้วก็มีบลิงตาดีอีกท่านหนึ่งค่ะ ก็เจอว่าโรเซ่นะ ที่สนามบินด้วยเหมือนกันนะคะ เรียกว่าทั้งน้องลิซ่าแล้วก็เจ้าแชงค่ะ ตอนนี้ก็ถึงออสเตรเลียก่อนใครเพื่อนเลย เอ จะมีการนัดกันไปเที่ยวที่ไหนก่อนไหมนะ วันนี้ก็เดี๋ยวมารอดูกันค่ะ เผื่อว่าจะมีภาพใหม่ๆมาเพิ่มเติม ในขณะที่เมื่อช่วงเช้านะคะ พี่จีซูกับเจนนี่ก็ออกเดินทางจากเกาหลีค่ะ ไปออสเตรเลียแล้วด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งพี่ซูก็ดูท่าทางจะหายดีแล้วนะคะ ท่าทางเธอดูสดใสมากขึ้นเลยค่ะคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวมารอต้อนรับเธอนะ ที่ออสเตรเลียกันได้เลยนะคะ ส่วนตอนนี้ค่ะก็พบฝรั่งอินฟลูเอนเซอร์ที่คลั่งไคล้เพลง Money เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งท่านด้วยเหมือนกัน นั่นก็คือคุณไนลี่ดีโวล่านะคะ เห็นว่าเป็นดาว TikTok ค่ะ ผู้ทรงอิทธิพลทางด้านแฟชั่น แล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ค่ะ ที่มีคนกดติดตามเนี่ยกว่า สาม ล้านคนนะคะ แล้วก็ใน ไอ จี มีคน follower เนี่ยกว่าอีก ห้า ล้านคนนะ เธอค่ะเป็นชาวอเมริกัน มีการพูดถึงเพลง Money ของน้องลิซ่านะ ในวิดีโอของเธอด้วยเหมือนกันนะคะ เรียกว่าพอเพลงขึ้นค่ะ ก็เต้นไม่หยุด ก็คนมันชอบอะเนาะ จริงๆเนี่ยเพลง Money ค่ะ กลายเป็นเพลงชาติประจำตัวใครหลายๆคนไปแล้วนะคะ อย่างเช่น คาร์ดิบี หรือว่าเซเลน่าโกเมส ต่างก็บอกว่าชอบเพลง Money ของน้องลิซ่ามากๆด้วยเหมือนกัน เรียกว่าเป็นเพลงที่ไปตกผู้คนค่ะ เข้าดอมมาได้อีกเพียบเลยนะคะ อ่ะ แอดก็อัปเดตข่าวสารใหม่ๆเนาะของสาวๆ blackpink มาฝากค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า